มาแหมแล้วปีน้องมาแหมแล้ว ปีนี้จะได้มาเพิ่มมาม่วนมางานกันต่อแล้วเด้อมาเจิญ
สวัสดีปีใหม่เมืองเจ้า
เอ๊ะ
ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วเนาะดำหัวแม่ป้อป้าลุงอุ้ยเฮาดีกว่า ประเพณีบักเก่าของเฮาสืบมาเข้าวัดเข้าวาตักบาตรทำบุญ กำสลุงใส่ข้าวตอกดอกไม้ฮือปันได้ชื่นใจตีหมู่เฮาคุณเตวบุตรเทวดาเปิ้นมาอุดหนุนอันการทำบุญตึงบ่มีวันพุธตื่นเปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไว้เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจชื่นปันใหญ่ปันสูงปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วงามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยูงชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไว้เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจชื่นปันใหญ่ปันสูงปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วงามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยูงชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัวกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัวกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว
ยาวไปกับยาวไป
เฮาก็มาถึงแหมแล้วงามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยูงชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไว้เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจืนปันใหญ่ปันสูงปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วงามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยูงชุดผ้าเมืองเฮาก็ป้ากันนุ่งกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัวกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัวกำขันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว
ยาวไปกับยาวไป